สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดี วันนี้ป้าอ้อยก็มาพบกับพี่ปานาอาเหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยก็จะมีบอนซี่มาแบ่งปัน มาแบ่งปันเลยแหละ รีบมารีบไป จะมืดอีกแล้ว วันนี้ก็จะมาแบ่งปันบอนซี่ วันนี้อาจจะมีได้ราคานิดนึงราคาละ100มีมา2 วันแหละ แต่ก็ยังมี100ก็ยังมี แต่ก็จะอาจจะมี130 150บ้างเป็นบางต้นเนาะ มาเริ่มจากกระถางที่หนึ่ง อันนี้เลกาซี่ อันนี้มีสองต้นในหนึ่งกระถาง100 บาทจะเลกาซี่100ไม้มีหัวนะไม่ใช่ไม่มีนะจ๊ะ อันนี้เจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิอันนี้ก็ เลกาซี่เมื่อกี้ก็80 บาท เจ้าจักรพรรดินี่ก็80 บาทจ้ะนี่80อันนี้ ม้ากันทกะนี่ม้ากันทกะ อันนี้ก็80 บาทนี่ม้ากันทกะ อันนี้มีต้นแม่และต้นลูกนะจ๊ะ ม้ากันทกะอยู่ตับพุทธประวัติเนาะ ถ้าโดนแดดดีๆเขาจะเป็นสีน้ำตาลแดงเลยนะจ๊ะม้ากันทกะเนี่ยอันนี้80 บาท แม่และลูกนี่แม่ โอ๊ยขอโทษ กิน ถ้วย80 บาท อันนี้ลูกไม้นี่ลูกไม้ป้าอ้อย อันนี้ลูกไม้ป้าอ้อย ลูกไม้ด่างนี่ อันนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่80 บาทนี่ อ้าวลูกไม้นี้ด่างสวยนะจ๊ะด่างเรื่องด้วยนะ80 บาท เก็บไว้ซ่องกระถางเดี๋ยวจะไว้ผ้าต่อค่ายดีนะจ๊ะที่ป้าอ้อยค่ายในนามแก้วจินดามณีนั่นแหละเนี่ยลูกไม้ป้าอ้อย80 บาท ต่อไปนารายอวตาร นารายอวตารซ่องต้นนี่130 บาท นารายอวตาร ต่อไป อันนี้อะไรนะ อ๋อล่วงลาสนีห้าล่วงลาสนีห้านี้ก็80 บาทจ้ะ ล่วงลาสนีห้า80 บาท นี่80 บาท ล่วงลาด ว่าจะเอาคุ้นไก่มา ใส่อันนี้ยังไม่ได้มันแยกใส่กระถางมันแตกเป็นกอ ใหญ่อยู่ ต่อไป อันนี้ง้าวกวนอู ฟอร์มกอเลยนะจ๊ะ อันนี้ง้าวกวนอู100 บาท ง้าวกวนอู นี่ อันนี้มีลูกมีเต้าแล้วนะจ๊ะ นี่ใช่ไหมมี3ต้น ลูกนะ3แม่หนึ่ง100 บาทง้าวกวนอู ต่อไป อันนี้ซ้อปะ ซ้อพิญญา อันนี้ซ้อพิญญาฟอร์มกอนี่ซ้อพิญญา มีแม่สามต้น ฟอร์มกอซ้อพิญญา อันนี้ป้าอ้อยขอที่150 บาท พอมีสามต้นก็เท่ากับต้นละ50 บาทนะมีสามหัวนะปลูกไว้ด้วยกันนี่ไม่ใช่ฉินผ้านะจ๊ะ150 บาท แต่หัวก็ยังไม่ใหญ่หรอกซ้อพิญญา นี่ สามต้นนะจ๊ะ150 บาท ฟอร์มกอ ต่อไปอันนี้พระ ไม่ใช่หงโยก สองต้น130 บาท นี่ ให้ดูหงโยก130 บาท ถ้ามีเยอะไม่ต้องกลัวหงโยกซ้อพิญญาง้าวแต่ละแม่ป้าอ้อยแยกจากกระถางใหญ่มาเลยมาชำใส่กระถาง6 นิ้วทั้งหมด เลยมีไล่กระถางมีย่างละ6-7กระถางแหละแต่จะหมดแล้วมั้งเลยย่างละ3นะ อันนี้ นางกิรินีเทวีอันนี้มีสองต้นแม่และหนึ่งต้นลูก130 บาท นางโอ้โหมันสีสวยนะจ๊ะสีแบบชมพูชมพู อันนี้ออกไม่ใช่อันนี้เจ้าพญายมราชนี่ใบเก้าพัดไปใบไม้มาแดงแป๊ดแป้มีสองต้น130 บาท แล้วก็ พระยาพันวังอันนี้ก็มีสองต้นนี่130 บาทพญาพันวัง ถาดต่อไป อึ๊บอึ๊บ อันนี้ไก่เดชา นี่ปอยบอกแล้วว่าอันเนี้ยซี่มันจะไม่ชัดเนาะเพราะอันนี้ใบไม้ไก่เดชา จะคล้ายๆกับพี่เสื้อสมุทรปอยบอกแล้วแต่ไก่เดชาจะมีกระดูกสีแดงแบบนี้ เห็นไหมจ๊ะพี่เสื้อสมุทรเขาจะกัดเป็นสีชมพู เขาจะขายกันเลยแล้วก็เนี่ยถ้าไม่มีกระดูกซี่นี้เป็นซี่ขาวๆก็คือไก่สุพรรณ นี่แหละจำไว้เลยจ้ะไก่เดชาจะมีกระดูกไม่ใช่สีแดงเอ้ยไม่ใช่สีชมพูจะเป็นกระดูกสีแดงแบบนี้เลยเนาะนี่ไก่เดชามี อันนี้มันเหมือนป้าอ้อยเป็นชิ้นผ้าป้าอ้อยนี่แหละ อันนี้ไก่เดชาแต่อันนี้มันจะเป็นไก่สุพรรณมาด้วยหนึ่งต้นย้ายเข้าไว้ด้วยกันนะ เนี่ย อันนี้ป้าอ้อยข้อที่100 บาทไก่เดชา ป้าอ้อยผ้าไว้ต้องเยอะนะมันไม่ขึ้นยังไงก็ไม่รู้ เสียดายแล้วก็จะไม่มีเลยเนี่ยแต่ผ้าไว้ไหมแล้วหัวใหญ่อะ สะสมไว้โอ้ไก่โบราณเนี่ยเลี้ยงง่ายๆไก่ราชาวดีป้าอ้อยยังผ้าขึ้นสะสมค่ายไปค่ายมาจะหมดอยู่แล้วนะไก่ราชาวดี อุ๊ยเอาไปไว้แม่ เพราะอะไรมันเป็นไก่เก่านู้นแหละเลี้ยงไปเถอะ2 ปี 3 ปีให้มันยุบแล้วยุบอีก <laughs> มันไม่กัดซี่ จนกว่ามันจะสวยอะไรมันข้อมันต้องใช้เวลา อันนี้แววมายุลาโอ้ยซ่องต้นแม่เลย แววมายุลานี้ซ่องต้นแม่นี้ป้าอ้อยข้อที่130 บาท มันมีหัวแล้วนะจ๊ะ แววมายุรานี่ก็เป็นบอนด่างรุ่นแรกๆเลยนะจ๊ะ แววมายุรา130 บาท ป้อยเคยลงคลิปสั้นไปแล้วคู่กับมณีจันทร์ยังสวยขายหมดแล้วนะคู่นั้นนะไม่มีแล้วนะจ๊ะนี่แววมายุรา นี่เนาะ130มีซ่องต้นแม่ อ้าวอันนี้ม้ากันทกะกอใหญ่อันนี้มี3ต้น อันนี้มี3ต้นแต่ใบมันไม่สวย อันนี้ใบสวยอันนี้มันเป็นใบเก่าตั้งแต่ที่หนามมันยดไส้นั่นนะเนี่ยมันก็เป็นอยู่แค่ซ่องใบแต่ตอนนี้มันดีขึ้นมาหมดแล้วนะ นี่ มี3ต้นอันนี้ป้าอ้อยข้อที่150 บาทหมากันทกะ ป้าอ้อยเอากระถางใหญ่มาแยกใส่6 นิ้วทั้งหมดเลยจ้ะไม่ต้องกังวล ไม้มีหัวทั้งนั้น แต่จะหัวเล็กหัวใหญ่ก็ต่างกันไปเพราะว่าแยกออกมานี่หมากันทกะ150 บาทมี3ต้น อันนี้ ดูรากอันนี้ก็คือหัวใหญ่มากเลยเนี่ย ใบช้ำน้ำ1ต้นอันนี้ใบใหม่แทงรอดใหม่ออกมาข้างนอก อันเนี้ย ไม่รู้ชื่ออะไรวะ ป้าอ้อยบอกเพื่อนๆบอกมณีรัตนาเนาะตอนนั้นค่ายจริงๆมันไม่ใช่หรอกนะมณีรัตนาทรงใบจะต้องแล่มยาวกว่านี้ อันนี้ชื่อไหนไม่รู้อะ ไอ้นี่หรือเปล่าว่าซีซาคอน <laughs> ขอโทษจำได้แล้วซีซาคอนซีซาคอนเป็นบอนเก้านะจ๊ะ บอนเก้าบอนเก้าห้ายักษ์นะซีซาคอนเนี่ย อันนี้100 บาท มันจะเป็นใบไทยนี่แหละก็มีจุดสีชมพูสีอะไรแล้วพอนั้นมันก็จะด่างเป็นลายหินอ่อนด่างเขี้ยวด่างข้าวแบบเนี้ย เนี่ยนี่นะจ๊ะแล้วพอครอบเนี่ยครอบใบเนี่ยเขาจะเป็นสีแดงน้ำตาลนะเพื่อนมันไม่ใช่ครอบไม่ใช่เพื่อนสังเกตปะ ถ้ายิ่งแก่มันก็จะเป็นสีน้ำตาลขำกว่านี้อีกนี่สีซาคอน100 บาทดูรากทะลุเลย ไม้มีหัวจ้ะ เนี่ยอันนี้ก็ไม้มีหัวต้นใหญ่อันนี้ จะเกาะเกล็ดหรืออะไรนะมงคลปฐมหรืออะไรสักอย่างที่เคยค่ายนั่นแหละที่ค่ายพี่ป้านาอาตอนนั้นมันไม่ด่าง <laughs> เลยค่ายไม่ได้ นี่ด่างแล้วนี่แทงรอดไหมไม่รู้ด่างว่าจะมีหัวแน่นอนยุบแล้วก็โผล่ นั่นแหละปอยเคลียร์เกาะเกล็ดได้ปะเนี่ย100 บาทข้อที่100 บาทปอยเคลียร์เกาะเกล็ดนะ ถ้าไม่ใช่เกาะเกล็ดมันมีเจน1เจน2ถ้าไม่ใช่เจน2ก็น่าจะเป็นมงคลปฐมใช่ป่าวะมงคลปฐมมันมีอะไรย่างชื่อว่าจำไม่ได้ช่วงนั้น ที่ค่ายๆนี้แหละ แต่ปอยเคียงเกาะเกล็ดนะจ๊ะ100 บาท100อ่ะบอกแล้วตอนนั้นมันเคี่ยวไม่มีใครซื้อ อันนี้ใบมันยุบมามันมาไม่บอกแล้วมันเคยด่างมันก็จะด่างจ้ะแต่ใบนี้ไม่รู้นะว่าด่างหรือเปล่าเพราะมันยังไม่ขี้ไม่บานนี่นะจ๊ะ เกาะเกต100 บาทอันนี้น่าจะเป็นเกาะเกตนะ เจนซ่องใบหน้าหน้า บอกเลยพอแก้แล้วก็หน้าขึ้นหน้าขึ้นโออันนี้ไอ้นี้เดี๋ยวอ้อยข้อแต่งก่อน จนใบเก้ามันลาหมดแล้วอันนี้คือ พรพระล่วง ยกมาไม่ได้แต่งตัวเลย เดี๋ยวข้อดึงต้นใบมันโซม ไม่ได้ดึงออก นี่ดึงออกใหม่อันนี้คือใบใหม่ ไม่ได้แต่งตัวไงตอนนั้นอันนี้ก็ผ่าเข้าไอ้นี้ พรพระล่วงไม่ต้องไอ้นี้เสียดายหรอกพี่ป้านาอานั้นมันเป็นใบเก้าอันนี้สร้างใบใหม่ที่อ้อยมาเลี้ยงแล้วมันเกิดใหม่นี่มันเก้าทางนั้นมันไอ้นี้ทางนั้นมันเหี่ยวโคนมันเหี่ยว พรพระล่วงนี่อ้าวชิเมจะได้กิน นี่100 บาทพรพระล่วงดูรากสะก้อนไม้มีหัวนะจ๊ะหัวใหญ่ก็ป้าอ้อยเลี้ยงมานานแล้วตั้งแต่ใบเยอะๆแบบนั้นแหละอันนี้สร้างใบนี่คือใบใหม่ อันนั้นใบเก่า แต่มันไม่ยอมทิ้งใบป้าอ้อยก็เลยดึงออก100 บาทจ้ะ พรพระล่วง100 บาทอ่ะชื่อก็งามนามก็เพราะนี่นะจ๊ะพรพระล่วง100 บาท เอาละจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีนี่แหละบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอานี่เนาะประมาณนี้สามถาดสามถาด พี่ป้านาอาชอบต้นไหนก็สามารถโทรหรือ add ไลน์หาป้าอ้อยได้เหมือนเดิมเนาะ ใครคนไหนสนใจเดี๋ยวกระทั่ง4 นิ้วมีคนท่ามาเดี๋ยวป้าอ้อยจะไปดูวันนี้แหละ ว่ามันจะค่ายได้หรือยัง ถ้าค่ายได้เดี๋ยวป้าอ้อยจะเอาออกมาแบ่งปันนะจ๊ะ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็ขอฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่า ขอบคุณกัลยาณมิตรที่น่ารักนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า